สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูปลานะคะ นั่นก็คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ พอดีไปเดินตลาดแล้วเจอปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ ก็ต้องจัดเลยนะคะ เมนูนี้ไม่ควรจะพลาดนะคะ อันนี้แม่อ้อยใช้ ปลาเนื้ออ่อนสี่ตัวใหญ่นะคะ ก็ประมาณสักหกขีดอะค่ะ นำมาหั่นนะคะ หรือว่าจะใครจะทำเป็นทั้งตัวก็ได้นะคะ แม่อ้อยก็นำไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะทิค่ะ ใช้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ส่วนตัวนี้พริกแกงใช้หนึ่งขีด แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกชี้ฟ้าหั่นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาผัดตัวพริกแกงก่อนนะคะแม่อ้อยจะใช้ตัวหัวกะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องค่ะ หรือใครจะใช้น้ำมันผัดก็ได้นะคะ เราจะต้องผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ พริกแกงนี้เราใช้พริกแกงผัดเผ็ดนะคะ เวลาทำเนี่ยเราต้องหาพริกแกงที่ว่า เข้มข้นรสชาติถึงๆนะคะ เขาถึงจะอร่อย เติมตัวกะทิลงไปนะคะ ทีนี้เรามานำตัวปลาลงไปเลยค่ะ เวลาที่เราใส่ปลาลงไปนี้ห้ามคนโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคาวนะคะ นี้รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเครื่องกันค่ะ ปลาเราจะเริ่มสุกแล้วค่ะ เพราะปลาเนื้ออ่อนจะเป็นปลาที่สุกง่ายนะคะ ทีนี้เรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ย่อยใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความแซ่บนะคะ ทีนี้ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแม่อ้อยใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวไม่พอดีแล้วค่อยมาปรุงใหม่ค่ะ เพราะว่าพริกแกงเขาจะใส่เกลือใส่กะปิลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม หอมหอม จะออกรสหวานหวานนำนะคะ สำหรับฉู่ฉี่นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบรสไหนก็สามารถปรุงได้ตามชอบใจนะคะ เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อืม พอดีเลยค่ะ รสชาติกำลังดี หวานนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะ อร่อยค่ะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยโรยด้วยตัวนี้เลย ใบมะกรูด แล้วก็พริกนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ หอมมากเลย เดี๋ยวส่วนผสมยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ กดเข้าไปดูกันนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ